เอาละครับตอนนี้พี่ต้า52เราจะมาแสดง โชว์นะครับผม
สูบยาสูบให้ไม่ล้มนะครับ
แล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง สูบยาฉีกกลุ่มไม่มีวะ
โอ้เป็นว่ามันบ่สูบยาอะไรบ่เซิม
เออมันก็สูบยาอยู่ตัว
ปวดแขนเหรอ
เปิดหน้าต่างกัน เอาละครับผมกำลังมัดนะครับตอนนี้
ก็บ่สูบยา
ตรงนี้ไม่มีคนเห็นหรอกนี่เปิดหน้าต่างออก
นี่อย่างโอ้
เปิดพัดลมหน่อยดูเปิดพัดลมหน่อย บอลเปิดพัดลมหน่อย อ่านเปิดพัดลมดิ
สุดระเบิดสุดแขนไป สุดเลยมัว
ยัง
ขอย้ำกับ
มันบ่สูบดีนี่
คนที่อายุไม่ถึง 18ปีนะครับหรือน้องๆนะครับผม
เอาเจมันสุดที่ล่ะ มันงอเขาได้ มันต้องพันมันต้องหาแนวมาพัน
การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับผม
มองนี้เนาะ
เออนั่นล่ะมันต้องหัดมึงนี้มันจะงอบ่ได้
เอาเชือก
การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ
สูบบุหรี่ไม่ดีต่อปอดสูบตลอดปอดแข็งแรง
ปิดประตูไว้
โอ้บ่ทันว่ะ
ครับผม
อยู่หม้องนี้บ่ไอ้เทม
ใหญ่อันนี้ก็น้อยโพด
เสร็จแล้วปะ
ยัง
ยังเดี๋ยว
ปวดแขนนี่
ตัวนี้มันงอได้นี่ นี่มันงอได้
งอ งออะไรมันอะไรนี่
เออ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาเสียกอันนี้ก็ได้
ไอ้ซี่อะไรดูนี่
แน่นแน่
โอ้ยชอบมากเบิด
อ๋อมันก็อันนี้เนี่ยตัวเนาะ มันบ่มัดบ่แน่นดอกเสียกไปซื้อ
เออ
โดโดพัน เอาละครับบรรเลงครับ
งอบ่ได้งอได้บ่งอบ่
บ่ได้เราดิ
เออบ่ได้เออ
แล้วจะบอกเคล็ดลับพี่ต้าอย่างหนึ่งนะครับว่า
เอาให้โอเคจะมาพันที่ละ
หันหลังด้วยนะ ถามเอาไว้ให้หันหลังเด้อ
กันบ่ไว้หันหลังเด้อ
หันหลังแล้วก็นั่งลง
เออกันบ่ไว้ก็หันหลังก็นั่งลงไหน
ขันว่านั่งน่ะสุดจัด
คำมึงบ่นั่ง ง่าย
เออสุดจัด
เออแล้วมันซ่อมพื้นดิ
เดี๋ยวจีเด้อตา
ต้องหันหลัง ขันบ่ไว้หันหลังแล้วนั่งลง
นี่เออ
มาใส่กันนั่งลงเลยเลยให้หุบขานำ
เออ
เออ
เป็นลับ
กันบ่ไว้ก็นั่งลง
เคล็ดลับ ถ้าบ่เสีย
ยัน
บ่เสียกันแล้วแต่ไหน
เอองอเบิ่ง
เออแต่ว่าบอกเรา
งอยังงอเลย โอ้
เราบอกเคล็ดลับแล้วผม
หายว่าขาซึกเลย
เออเชื่อกูดิไปยัง
เอาให้ดินมาเลยนะ แล้ว
บ้าบ่ครับมึงงอได้นี่คือจังมึงเอาออกมาหันนี่ดิ
ต่อไปเราจะ เออเขาค่อยแล้วต่อไปเราจะเรียกพี่กายมาถ่ายนะครับ
มึงก็ อันนี้ไง เออ เอาจบแล้วเอา
อ๋อฮะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วกูต่อให้
สามปืนบ่
สี่
หนึ่งหน้าตาครับ
เออ
พี่ต้าเป็นไงครับ
ปวดแขนครับ
เออนี่นี่ต่อให้
เอาแบบยังไงเต็มที่ไหม
อืม
จะถือให้มันเออ
อืม
เอาซิด บอกวันตีเป็นคนถือ เตี้ยนเดี้ยนคุ้มหลังไงเออ
เออ เอา
ไอ้มัน
ให้เอาให้ครบสี่ปืบกันเด้อ
ไอ้
บอก
เอาไอ้เสียกับเป้าก็ดีเนาะ
มึงให้มันซีดก่อน
บอกให้มันซีครบสี่เทื่อ
เออเออ
บอกสาม ทำเมื่อหาเทือนว่าเพื่อเธอที่สามโอเค
เออเอา
สามปืนเอาปืนแรก ปืนดูต่อ
เอาต่อเลย
สองเดี๋ยวเราสี่ปืนดีกว่าสี่ปืนดีกว่า
เออ เอาสาม
สี่ปืน
เอาเอานั่งครับ
โอ้ ได้แม่ได้แม่
เอาขา
โอ้
เอา
ได้แม่
เอาหุบขาอีก เอาหุบขาบอกว่าให้นั่งหุบขาจังไม่เห็น
ได้แม่ โอ้ ได้แม่
โอ้
โอ้ มาแล้ว โอ้ อ้าว อะไรเนี่ยวะ
คือว่านั่งหุบขาตา นั่งหุบขา
มาแล้ว
ก็ลุกขึ้นที่เราก็ลุกขึ้นยังไม่เรา
โอ้
เอาลุก
ได้เก่งแม่ อ้าว
เอาพอครับจบคลิปนี้ตอนนี้
ไปบอกกันแล้ว บอก บอกให้หันหลังหุบขากันยังว่าบอกให้นั่งหุบขาแล้ว
เออ
โอ้
ลุกลุกขา
โอ้แกแม่
เอามันกินไปต่อได้อยู่
โอเคโอเค
ก็ลุกที่ละ
อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะครับผม